สวัสดีครับ พบกับผมครับ TheBabyboom กลุ่มตุซุม Unseen ถ่ายชิมอิ่มดำนะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปพิเศษนะเพราะว่ามีเพื่อนๆ คอมเมนต์ถามกันมาหลายๆ คนเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Smart Band แต่ละรุ่นครับ ว่าการใช้งานเนี่ยบางทีมันมีปัญหา หรือบางทีการเชื่อมต่อไม่ได้นะฮะหรือว่าใช้งานไปแล้วเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยจะเคลมดีไหมหรือจะแก้ปัญหาก่อนดีนะครับ เดี๋ยวคลิปคลิปนี้ครับผมจะทำคำตอบนะเท่าที่เพื่อนๆถามมาแล้วผมพอจะตอบได้นะครับแล้ว ส่วนเพื่อนๆครับที่เข้ามาครับแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะคลิปมันยังไม่ได้ตอบคำถามเพื่อนๆนะก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมผมจะพยายามรวบรวมตอบนะเพราะว่าบอกตรงๆครับตอนนี้คลิปมีจำนวนเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาทุกวันเลยบางครั้งเนี่ยผมตอบเพื่อนๆช้าก็ต้องขอโทษด้วยจริงครับหรือบางคนเนี่ยมันข้ามไปนะเพราะว่ามันไม่ได้โชว์ขึ้นมาในอะไรนะตัวเตือนหน้าจอผมนะครับต้องขอโทษจริงครับแล้วยังไงเนี่ยจะรีบตอบให้นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่ง smartband ไปครับแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมซื้อ smartband มาไม่สามารถตั้งอะไรได้เลยนะครับนะฮะต้องบอกไว้ก่อนครับ smartband เกือบทุกรุ่นที่ผมทำรีวิวไปนะครับจะต้องทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก่อนเท่านั้นครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ set up ได้ที่หน้าจอนะฮะเขาก็จะเหมือนกับว่าให้เราเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ set up ผ่านแอปพลิเคชันนะครับดังนั้นก็ให้เชื่อมต่อแอปพลิเคชันก่อนครับแล้วก็จะตั้งเวลาได้ตั้งอะไรต่างๆได้ตามที่รีวิวแหละนะครับนะลองทำดูก่อนนะอันดับแรกเลย ส่วนเรื่องต่อมาครับรุ่นไหนกันน้ำได้กันน้ำไม่ได้นะครับบอกเลยครับเกือบทุกรุ่นนะครับที่ผมรีวิวกันน้ำได้หมดเลยนะครับใส่อาบน้ำปกติได้นะครับแต่อย่างที่บอกนะรุ่นที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ว่ายน้ำก็อย่าเอาไปใส่ว่ายน้ำนานๆครับเพราะว่าการกันน้ำของพวกนี้เขากันน้ำเราอาบน้ำกันน้ำล้างมือได้นะครับมีรุ่นเดียวนั่นแหละที่เป็น Very Fish ตัวแรกใช่ไหมที่ผมเคยรีวิวบอกว่าโดนน้ำไม่ได้เลยนะครับซึ่งเขียนไปชัดเจนแล้วนะตอนนั้นคือโดนน้ำไม่ได้คือของผมเองก็พังนะครับแต่ตัวที่อื่นๆนะครับหลังจากนั้นคือโดนน้ำอาบน้ำผมใส่อาบน้ำได้ทุกตัวนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ สำหรับเพื่อนๆครับที่ใช้โทรศัพท์นะครับ Android หรือว่า iOS นะครับอย่าลืมนะฮะตรวจสอบก่อนนะครับว่าตัวที่เราสั่งเนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์ของเราเวอร์ชันของเราได้หรือเปล่าเวลาเพื่อนๆถามมาชอบถามผมมาว่า Lava ใช้ได้ไหม Apple อะอะไรนะ Oppo ใช้ได้ไหม Samsung ใช้ได้ไหมบอกเลยครับผมไม่รู้ครับ <laughs> เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อ่านตามคู่มือการใช้งานนะครับเช่นในรุ่นที่ระบุว่าต้องเป็น Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับหรือเวอร์ชันสี่ ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ดูครับว่า Android ของเราเนี่ยกดไปที่ About ใน โทรศัพท์มือถือนะว่าเอ้ยเวอร์ชันโทรศัพท์ของเราเนี่ยได้ถูกอัปเดตไปหรือยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ส่วน iPhone เนี่ยก็จะมีใช้ใน iPhone เวอร์ชัน iOS เจ็ด นะครับ iOS แปด นะฮะ ก็ลองดูครับว่าใช้งานได้เหมาะสมไหม เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆถามผมมาว่า Oppo ใช้ได้ไหม Samsung ใช้ได้ไหม ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ผมก็จะคอมเมนต์กลับไปว่าลองตรวจสอบเวอร์ชันโทรศัพท์ของเพื่อนๆดูครับว่าอยู่ในเวอร์ชันอะไรนะฮะ ต่อมาครับการเชื่อมต่อครับบางคนเชื่อมต่อไปแล้ว หลุดง่ายนะครับหรือเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าแอปพลิเคชันมันเด้งออกมานะฮะสิ่งแรกที่เพื่อนๆทำครับให้ลบแอปพลิเคชันทิ้งนะครับตัดขาดการเชื่อมต่อของอุปกรณ์มือถือแล้วลืมเขาเรียกอะไรนะลืมตัวบลูทูธสัญญาณมันไปก่อนนะฮะตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ เหมือนเริ่มต้นใหม่นะฮะแล้วทำการ restart เครื่องครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ลงใหม่นะฮะบางครั้งหายครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากบางครั้งโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ถูกอัปเดตครับมันอาจจะมีการติดบั๊กบ้างนะฮะหรือว่ามีโปรแกรมบางตัวเนี่ยผมเคยเจอนะมี smartband สองสามตัวอยู่ในเครื่องเวลาเราทำรีวิวเนี่ยแหละ แล้วปรากฏว่าบั๊กของเครื่องอะครับของโปรแกรมมันชนกันนะฮะมันทำให้ไม่สามารถ sync sync ตัวหนึ่งได้แล้วอีกตัวหนึ่งจะหลุดนะครับเพราะนั้นแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ยเขาเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานร่วมกันครับ มันจะทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยหลุดจากการเชื่อมต่อ หรือตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไม่สามารถใช้งานในเครื่องของเราได้นะครับ อย่างแรกก็ลองลบแอปพลิเคชันลองลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยไม่สามารถบอกได้ว่าต้องลบตัวไหนฮะอยู่ที่โทรศัพท์รุ่นนั้นอยู่ที่แอปพลิเคชันเวอร์ชันที่คุณลงด้วยนะครับ ดังนั้นก็ลองดูก่อนนะครับ สำหรับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของรุ่น L สามสิบ ที ผมบอกเลยว่าเป็นตัว Smart Band ครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆสั่งบ่อยที่สุดเลย เนื่องจากว่าผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้สมบูรณ์แบบ แล้วก็ ผมก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็น smartband ที่ให้ความเป็นมิตรกับผู้ใช้มากๆครับก็เลยแนะนำเพื่อนๆไปหลายคน แต่ว่ามันมีปัญหาตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมเจอหลังจากทำรีวิวไปนานแล้วมากๆ ก็คือว่ากรณีนะถ้าเราเปิด heart rate ครับก็คือกดตรงปุ่มที่เป็นหัวใจเนี่ยให้มัน heart rate มาทำงานตลอดเวลาหรือจังหวะที่ heart rate มันทำงานพอดิบพอดีนะครับแล้วเราไปกด sync ข้อมูลนะครับคือต้องบอกก่อนว่า smartband พวกนี้ชิป ประมวลความจำมันเล็กมากๆครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะฮะจึงทำให้บางครั้งเครื่องเกิดอาการ Error ครับนะฮะซึ่งบางรุ่นก็จะเป็นนะ เช่นเราไปกด วัด heart rate นะครับแล้วไปทำนู่นทำนี่แบบกดกดหลาย ๆ อย่างครับแรมมันไม่พอครับ เรานึกถึงนะครับไอ้ smartband อ่ะมันเครื่องเล็กก็ปิ๊ดเดียวนะฮะนะฮะหรือว่าบางครั้งแม้กระทั่งโทรศัพท์เราเองเนี่ยหน่วยความจำแรมประเมินผลไม่พอครับก็จะมีผลให้โปรแกรม hang ได้เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นพวกนี้วิธีแก้ปัญหาขั้นต้นครับ เหมือนเดิมครับ ตัดขาดการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ ลืมตัวบลูทูธของตัว Smart Band ไปให้หมดนะครับ ลบแอปพลิเคชันทิ้งครับ ดาวน์โหลดปิดเครื่อง restart ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เครื่องมันยังค้างอยู่นะฮะให้สิ่งแรกให้เราทำลองกระตุ้นด้วยการชาร์จแบตเตอรี่ครับ บางทีชาร์จแบตเตอรี่ดึงออกก็หายนะ ถ้าไม่หายนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อมต่อนะ ปิดเครื่องไว้สักพักนึงนะครับ ถ้าปิดได้ แต่ถ้าปิดไม่ได้เนี่ยปล่อย smartband มาทำงานไปครับ พอมันตัดการเชื่อมต่อโดยสมบูรณ์เนี่ยเขาจะกลับมาทำงานใหม่เองนะฮะ หรือว่าบางตัวเนี่ยผมถึงต้องรอให้กับแบตหมดเลยนะอ่าแล้วก็กลับมา restart เปิดใหม่ครับ แต่ถ้าใครไม่สบายใจแล้วเพิ่งสั่งมาเนี่ยไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ก็เปลี่ยนสินค้าใหม่กับ Lazada ก็ได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆนะครับ ผมได้ทำแยกไว้ในแต่ละรีวิวเรียบร้อยแล้ว โดยรีวิวของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาจะเปิดด้วยการที่ผมพูดช้าเลอะเทอะพูดมากแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ตามด้วยการแกะกล่องสินค้านะครับ และหลังจากแกะกล่องสินค้าเนี่ยผมก็จะแนะนำการใช้งานรวมถึงการใช้งานในแอปพลิเคชันนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากดูจนตลอดคลิปนะครับ เราสามารถสไลด์สไลด์สไลด์เลือกดูในแต่ละช่วงของที่ผมทำรีวิวก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ติดเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยลองดูในรีวิวนะครับผมเชื่อว่าทุกทุกตัวรีวิวเนี่ยผมพยายามอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับในการใช้งานแต่ว่าถ้าขาดเหลืออะไรนะครับก็ทัก inbox หรือว่าถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องการสั่งของจาก Lazada นะครับเหมือนเดิมเลยที่ผมบอกทำไปหลาย ๆ คลิปด้วยนะครับว่าการสั่งของจาก Lazada เนี่ยพยายามดูจากลิงก์เดียวกับที่ผมครับแล้วดูตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวกันจริง ๆ ผมไม่ได้อวยหรือว่าอยากให้คนไปสั่งที่เจ้า nanotech หรือว่าเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะเพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าตัวที่ผมสั่งเนี่ยผมสั่งจาก nanotech นะ ดังนั้นถ้าจะใช้ตัวที่เหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่าง ให้คุณสั่งเจ้าเดียวกับผม แต่ว่าถ้าเราไปเจอตัวอื่นเช่นราคาถูกกันมากๆ แล้วเรายอมรับได้ครับเราก็สั่งเจ้าอื่นก็ได้ แต่ปัญหาของมันคือบางครั้งเนี่ยสินค้าใน Lazada ครับหน้าตาเหมือนกันผมบอกเลยเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ <laughs> แต่การใช้งานเช่นเขาอาจจะลดราคาเนื่องจากว่าเขาใช้ชิปตัวที่ถูกกว่านะครับใส่ซอฟต์แวร์มาน้อยกว่า ดังนั้นบางครั้งไม่ได้เหมือนกันอย่างที่เคยทำรีวิวให้ดู ไม่ว่าจะเป็นกล้อง โฟร์ เค ไม่ว่าจะเป็นกล้องติดรถยนต์นะฮะแล้วก็ใน smartband ก็มีนะครับซึ่งผมบอกเลยผมไม่สั่งครับนะตัวที่ผมไม่เคยใช้งานหรือเจ้าที่ผมไม่เคยใช้งานนะเพราะว่าปัญหาเยอะมากๆจริงๆนะครับอย่างที่สั่งมาให้ดูนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่อยากจะสั่งของกับที่เหมือนที่ผมรีวิว ให้กดตามลิงก์ที่ใส่ไว้ด้านล่างนะครับ <laughs> ก็จะได้ของชิ้นเดียวกันนะฮะหรือว่าถ้าเจอถูกกว่าแต่เป็นผู้แทนจำหน่ายเจ้าเดียวกัน เราก็ยังได้ของชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าไปสั่งเจ้าอื่นนะครับบอกเลยครับ มีโอกาสที่จะเป็นของคนละตัวกันมากๆครับครับสำหรับคลิปวันนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ Smart Band ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามผมครับ TheBabyboom Groom to Zoom Unseen ถ่ายชิมอิ่มดำนะครับ แล้วคลิปรีวิวสินค้าจาก Lazada ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ยังไม่รู้ว่าทำไปลงวันไหนนะฮะแต่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่ติดตามชมครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย